เออมุดมุดไหมเอ้าเพื่อมาเพ่อเอาเอาเบอร์โฟมได้หรัเออเอถึงพถึงเมทเส้กลาเจิงม่เจิงบอยตามเมยน้าเออมันเหนียวเนีวนะทุกคนอย่านี่อย่าที่เขาเจ้าปุ สวัสดีทุกคนสบัสดีเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้มนะวันนี้ส้มเหาสีมีแเพนไปบ้านละวิงละเว่นบ้านลลวิงละเว่นเลยก็เป็นหมู่บ้านาน, n, น,น,าน,นึงที่ว่าโซนอโบติสุดของแขวงสวรรคเขตเขานะคือทุกคนได้เห็นละวันนี้ชิพาทีมงานไปติดตามเบิ้งว่าไปครับสม้มกาวิถีชีวิตของพี่น้องพาบรูอยู่ที่เขตห่างกาลโซลิโดยใต้สันผู้ไปเส้นทาง,งนี้ก็ถือว่าเบบเดียวกับขี่เครื่องบินนะทุกคนเอาไปเริ่มวันนี้เหาไปกันยูซี่คนวันนี้นะ นายทีมงานเกมเกมเครื่องอุปกรณ์ต่างๆบันชวนอ่ามันชวนมีเพลินได้อยู่นี่โอ้คโหปลาไ่ได้หน่อยนะมีปลาไ่ได้ใไหมมัมากเท่าไหร่เนี่ยมากไหมทีมงานเราเนี่เครื่องของเต็มยุนิมัสฮะโอ้ซื้อสูทเปิ้อนฟูดคือเก้าเนาะโอ้ยเน่ยเนาะสูทไม่เปิ้อนคือเก้าเออสูทเปื้อนคือเก้าอ้ามวันนี้เดินทางมุ่งหน้าพุ่นละก็สู่บาโมบานเสด็จลาเวียดนาม นี่ใช่ไหมพร้อมบอสพร้อมบอสสาวขมูลสาวเมืองหินบุญพร้อมอยู่อะมาพร้อมพร้อมอ่านหนังสือเรื่องวันนี้เด้อ กับทีมงานก็นได้เดินทางมาอยู่ที่จุดหนึ่งของที่ว่าสูงกมู่นะอยู่ในเขตกุมบานเชงตูบแล้วก็กุมบ้านหอบังจนะุดนี้นคือจุดชมวิวทุกคนเลยแล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์เพื่แหละมันมาแต่ระบังนะเย้ทุกคนด้เบิ่งว่าธรรมศาสตร์อยู่เขตในการเดินทางนี่แถวนี้นะเย้ทุกคนด้เบิง่งนะเนี่ตอนนี้จะเป็นทีมงานเขาจืดกำลังเบิ่งโทรศพพัพท์เพราะว่ามีสัญญาณอินเทอร์เนะ็ตธรรมศาตร์ทุกคนเอ้ย อ่านผู้นี้เขาเอิ้นว่าภาษาบรูเขาเอินว่าผู้ตลกและภาษาเฮ้าคือผูดโคโรนนั่นเองนะเนื่องจากว่า,าสาเหตุที่เกิดมาจากเป็นผูดโคโรนนั่นก็แต่ยุกสองขา้ามแต่ยุกประวัติศาสตร์ทุกคนเลยยุลมนี่เต็มไปด้วยป่าไม้ที่เขียวงามนะเข้ามานี่จะค่อยเห็นหมู่บ้านแล้วก็ค่อยเห็นภูเขาอาจจะเป็นควันควันใน,น,นยามเศร้าตอนนี้เวลาแปดโมงปลายๆทุกคนน,ะนี่พวกเขากําลังสิเดินทางเข้าไปบ้านแลวิ่งระเบิมาฮอตจุนี้ก็เลยเอาให้ทุกคนได้เบิ้งภาพบรรยากาศใน,นยามเศร้านะ หมุนรอบๆเช้นทางใี้ตรงไปค่ะจะเข้าไปพุละเอาไปบ้านละวิ่งละเวินหมู่บ้านล,ลึกลับที่สุดของแขวงสวรรณเขตเขาแล้วก็คือเมืองนั้นเฉพาะคือเมืองเซบดบน,นะ อยู่ผู้ใจหมายมันจะสุขหรือทุกจะขออยู่น้ำเจ้าทุกวันค่านี้บ่เปลี่ยนแปลพันเหมือนคนละแล้วเซโปเซโป,โปแต่ก่อนเป็นเสีล้ำลึกตอนป่า ภาษาสุธีซอกซ้ำทุกคนต้องจาาพัดภาาจะกินเ่อนี้ขออยู่ดนดนจนกว่าฟ้าดินสลาเโพนวันนี้จะต้องเหืองมุสิ่งที่หมายมุ่ง านเกิดพี่ดอนมาดาข้าบอกขอหาที่ได้ห่วมพาธนาให้สมดังคําคนสาสุมังคลาได้กลาบขึาตอนนี้เราได้เดินทางมาอยู่ที่หงเฮีนปฐมมาละวิ่งละเวิดทุกคนเลยอันนี้คือหงเฮียนปฐมนะ แล้คู่อยู่นี่กับประจำการอยู่นี่กืผู้นึงคนสอนแต่ผู้นึงหอดป .5 ผู้เดียวนะแลวก็มีมีคู่สอนซ้อยเดี๋ยวนี้นะก็คือมีไอ้น้องทหารของปฏิบัติงานสองหนึงเก้าเขาจะลงมาประจำอยู่นี่มีสองคนและผู้นึงก็มาสอนซ้อยไปไปฝึกวพิชาคู่มากนะและในนี้ในเวลาที่ว่าคู่ข้าค่าเวจําเป็นทางด้านควบคู่ในกาทหารผู้ที่ประจำอยู่ในบ้านนี่ก็จะได้มาสอนขึ้นห้องสอนเทนนะ เอาเขาจเจ้าไปฝึกอบร,รม,มเรียบร้อยนะจุดประสงค์ที่เฮามาอยู่ในมื้อนี้เนี่ยคคือผ้าพอบานรองเพิ่นมีอนผู้หญ่จะดีเยอะเอาเครื่องของมาเฮอน้องน้องนองัน่งเหนแต่ว่าสภาพเส้นทางการเดินทางนี้มันไกลก็เลยเฮา เตนมาเป็นเอาคุณทรัพย์มาใหญ่ๆเฮ้อแจกใหญ่เฮ้อเ้งน้อยเพ่นไปซื้อ,อปืนซื้อสออยู่ในบ้านนี้แล้วแต่ซื้อมาคิดแป็งโนเฮ้พอพ่อแม่ก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือจุดประสงค์เขาเป็นเลือกกระยาวาก้ทาวา่าผิดพลาดการเลือกขอโทษขออภัยน้ำหนักทุกคนเขากะเอา,า,เอาปัจจิตปัจจัยเล็กน้อยมากเฮ้อน้องน้องเพื่อนได้เพื่อเป็นเงินทุนห่อนที่ว่าไปซื้อ เครื่องแต่งยูโคกินยูโคเฮิรนก็ตามยิ่งไปซื้ออุปกรณ์การเรียการศึกษาก็คือกันนะแล้วแต่น้องๆเพื่อนเออนี่โอ้ตลกดีมอนี่เอ้โอเคเออเออจิ้มได้ไหมตุ้งต้งต้าต้าแล้วได้เป็นต้ตุ้งเ่อตุ้งต้งเอปตุ้งตุ้าเออเออมุดมุดข้างไหาเออเด้อเมาเพื่มาเพื่

อาเลยจาดูัวตากันก็ได้ขอบใจเด้อวัิลุกอ์น้เลายไปเดี๋ยวย้อนะอากันเดี๋ยเอาเะถึเออไปเอา

ช่ไหมลนะ่ายเป็นใช่ไหมเนะเราจะตากแลานะไ่ดจะมาโดนดดเนา่อเป็ชอาสีผ้าทุกคนไปหื่นเมตูสองตายายที่ว่าอยู่หื่นหลังนี้นะก็คือเงินที่เฮาแจกใหญ่น้องๆคนชวนนึงเฮากับชิบิแบ่งมาอยู่นี่โอเคปบ้านชวนพี่เอ้ย อ๋อบนสชวนโอ้ขนาดหืนคนนี้นาะนี่กะเราก็คอยหืนคอยลงกุ้ยกุ้ยโจนกล้ยแซงเนาะจ้าเนีลยเมอ้าจ้แล้วแม่โจจ้าอ๋ออันนั้นนี่ร้านบ่อนี่เออเจ้า เจ้าร้านนี้ก็เป็นอาหาให้เฮากินนี่นะอ๋อแม่นแหละนำเไปโงพยาบนําอุเจ้าจัก10แล้วได้แล้ว65แล้วมัน65 6เนาะเจ้าอยจัก10แล้วจ้นะโอ้9 0แล้ว e l l อัญุเจ้าตะดังายเนาะโอ้บ่ฮู้เด้มาเกือตะกจิตตเกจิตเอ้ยกไปเนาะเอเอ้ย อัยุแม่เพนน่าจะประมาณเก้าสิบปีอันยพนพนว่ามีหุ้จักเขาจื่อแต่ปีทางห้ยอยู่ฮันอยู่นี่เลยบีแบ่งมาเือสองเท่าตาใหญ่อ่ะโอเคอันนี้ขอบเจอไอหักไอแพงเลยพปีเฮอมากเฮาเลยจากแมนเลืออ่ะเฮากับแบ่งมาเือเพิ่นแน่พประมาณชีแล้วนี่เฮา คือพนห้สนิช่มเขาก็เลมาฆ่าเจอเขาน่าเจอคนนี้ก็สนี่เออเป็นห้าแสนแล้วกลบไปเฮ่อบ้านอื่นอีกนเชิงกระลำเจิงมีเจิงบอยตามเมยเนะกูจักบเงินกูจักที่บร่ ใบยังนี่หูจักอยู่เนาะเพิ่นสื่อสารภาษาเฮามีถนัดไหมบ่อนว่าเราอายุจักสิบแล้วทีเก้าสิบแล้วเก้าสิบปีเนาะบ้านใ้ภาษาเราเล้วมีหูจักเลยเนาะมีแต่กึ่งต่างอลไรแล้วเออเกีย์อายุผู้เท่าสมนี้ในโซลายมีหูมีหูแคนวาสเวทน่าจะโอเค เห็นภาษาเวทนี่เรียบร้อยเนาะน่าจะหู้จับคนในยุคตะกี้เลยช่วยเวียนเบื้องยันทางหน่อยมีเดอรี้เลี้ยไปอันนั้นมันซ่้มให้เขาคนคนในยุคตะกี้เวียนหน้าไม่ได้เอาให้มันหลดมันไปบ่ให้เพลซาอ๋ออ๋อนั้นนนเาะ้ำกินเนี่ยตักน้ำรินจะมากินเนอกมันบ่น้ำรินเลยน้ำรินเนี่ยจะตามมากินเนาะอันนี้น้ำกินเนาะกินน้ำกินไหม ลานเล็ดไปตากเฮอะลานเนาะอยู่นในลานลานไปตากน้ำเฮอเออลานกับเป็นตะแพรงพอดีสอกโครนพอดีหั่นแห้งเอาตักน้ำฮิฮิฮินอนอยู่นี่เลยบปล่เออนอนนี่บ่มีฝุ่นตกฝุนตกอ๋อฝุ่นตกขัดฝนตกนี่ ไปลีคนเนาะบปกอบนอนได้นอนได้ก็ไปีอยู่พอดูข่าวนะะชงชงหน้าเด็ดเนาะเดอันนั้น่ตงคดเตียงฮืดล่ะโอ้เตียงฮืดเออบันซวนปูอยู่เชลเลยอยางนี้เจาะไปละเจาะปาปลาไทโอ้ปลชไทรเลยมันเหนียวเหนียวนะทุกคน ยาในยาที่เขาเจ้าปุ๊มอมมอมมอมชอดชะลอชิจอ้อเลยกันนะอ๋อม,มอ,จอ,จอ,อมสอดสรอนี่กะคือฮูดเข้าให้แล้วเขาเจ้าจะปุ่มทุกทุกปีเขาเจ้าจะปุ่เฮ็ดเขาจุดปุ่สูบเองเนะาะเนี่นกระพานอ่อ,องซะนี่เต็มแห้งมากกันนักเติบไนดะ้ประมาณสิบปายกิโลโกระพานนี่เขาเจ้ากระสานเองโ,อโดยเอาวัตถุจากธรรมชาติคือไหว มาเห็ดเนี่ยอ่องเครืองอ่องโยงเวีกุลลอกเลือข้างกเรียกเขาเห็ดเบยกินเบย์กินเบี้ยอ๋อกินเบยเขาเห็ดดอกมั้งเกมงานดอกหอยหอยไว้มาแล้วก็หอยเลยแต่ต้องหอยอันมีแต่หอยเสือดาเด็ดทวัตเตเด็มันจะแห้งใบมันสีสีฮักมันจะสีนะเขาเจ้าจะหอยวันนี้ ถ้าวหอยนี่เวลามันแห้งนี่ใบมันจะนุ่มๆนะทุกคนนี่เขาจะฟักเพล็กวทนะในเรื่องว่าคิดนี้เป็นคิดเฉเด่นเขาจะฟังเพลงเวิดเกมนะมื้อนี้มีงานดองทุกคนนะมื้ออื่นมื้อนี้เขาฆ่าเกมห้างห่างฆ่าเกมนะล่มญาติพี่น้องต่างๆที่อยู่บ้านคือบ้านไก่จะมาลุ่มตันอยู่นี่นะเอาเกมงานดองแล้วมื้ออื่นก็มีงานดองอันนี้พักพักนั่งเลิศอ่าพ่อไทยบางบ้านก็เอิญพักคำพูดเอ๊ะได้อบ อาเงเา้อกบบ้างเออเอาไปล้างนบอนี้อาเขาจะเอาไปเสือกบังละยางไฟเลยไปยางไฟเนาะโอ้ขันเนี่เนาะแมบเดียวกับขันสมพักเนาโอ้แม่เนาะอันกินมาได้กินหอมมาได้ถ้าพูดเรื่องมากว่ะแต่เฮาในแ่ๆดังแล้วล่ะแห้งก็ส้กซสนแห้งก็ส้มผสมอ๋อแล้วปุบไปตากไปนะมันบอกตากปุบแล้วไปล้าโอ้ล้นกลน้มัน เอาซื้อกระบังไหนเออแม่เลยซื้อกระบังปุ๊บแล้วก็ไปย่างข้าโยกเข้ากับใส่ข้าวลาบโนแล้วโมแขนลามดังไฟฟด่างน้อไฟฟดมันมันดังไฟฮะแขนลามไม่ดังไฟเชื่อมฟดล็อกล็อกข้างในนั่ืออลาบอดแ้วจามันแห้งนะอ๋ออัดข้างในอันนี้คือวิธีการอ่าผลิตอ่าผลิตยาสูบเขาเอ้ึว่ายากระบังของพี่น้องพผ่ารุ่งคือกันเองปุ๊บเองสูบเองอันนี้บ้านสาวสด แนนคนโซดก็จะมานอนอยู่นี่ในยามค่ำคืนแนนผู้สาวประมาณสิบสี่ชิบห้าปีเขาเขามานอนนี่เล้หานขาโอ้ของเทศอันนี้เป็นตัวอีกอย่างนี่มันไปเม็ดอกม้มันอยู่ในคนเลยได้หนิบุ่กันโดดชอตอัรูปปากันโดนะน กวนอ๋อกวนนี่เทนี่กวนเทนี่เทนี่ตัวเทนี่นะสวัสดีเทนี่คืออย่างเทนี่เทนี่ลิงเออประเภทลิงตระกูลของลิงแต่ว่ามันเป็นสามพันกวนกวนเลยลิงเทนี่ก้อนตัวเทิร์กวันนี้มันจะโชกเสียงองห่วยหุนอยู่ในป่ามาตะเวนบ่มาตระเวบ่มาตระเวทอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนอยู่บ้านจุดมุดจุดมุดจุดมุดคุณบิงคุณอยู่บ้านเจนเมทคุณอยู่บ้านเจนเมทคุณนี่มาตดะ่อน ฟางตลาดเคิร์นแม่ดิเออเคิร์นแม่อยู่นี่เด้เปี้ยวผัวอยู่กลุ่มบิงผัวอยู่กลุ่มบิงเด็ดเออมาดองนี่ป่ะเออมาดองน้องมาดองเนาะงานมันไปกันได้ซชื่อเื่อยังสิรีสิรเออต้งิงกังเว้นใเขาซากกังเว้นในซากมะไฟไวอ๋อซากไฟไวเนาะอากแดดซากมะไฟไวคืนเอคาไตเดี๋ยวจะบุ่มเลยดบ้านหลังที่สองของบ้านสาวโซดนะบ้านหลังที่สองนี่มันเบสตามหลังเบสสองหลัง ของหลังบอกเห็นแต่ผ้าห่มเของมางเลยคนละสาวโสดเหนียไปแล้วเนียบแล้วกลางคืนเห็นเขาไหมสาวโสดต้องมาอยู่กลางคืนเนาะมีได้เขาเกมงานคือเขาซีเฮ็ดอันบัตเซิลฮับแคะอยู่นี่มืออึนแต่งานบอกอ้ามืออื่นเลยบรรดาเต็มอยู่นี่ละมือนนะเขาตั้งเขาเจ้ากับงานแต่งของพี่น้องเขาบรูอ๋เขาเกมงานดีมืออึนนี่ฮึมฮมอยู่นี่ละมือนะ มอเอาไม้เลยเอ๊นี่ค่าเซิอันนี้คือสถานที่พี่น้องเขาเกมเฮดงานดองของของเผ่ารูเขานะทุกคนเฮดบัตเซิลได้นมาซอยกันอยู่นี่ดังในดังเพื่อนเหรอยูเพียวมได้กนอนเมย์บอกจากเมื่อไรมานะสองเมือ นอนเมย์แล <idd ratchet Lust> ้วใครเนาะกินข้าวข้าวไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยข้าวาบ่ทางไปยัง่ยไหนเนี่ยวิธีเล่านี่ยนา่ยมัหนาวเลยดังไปเมื่อยเห็นแล้วบ่อกสาวโซดนะเห็นแล้วเห็นแล้วเนาะจะค้นบ้านนี่สามชิ้นชิ้นค้นเก็บกลับอยู่บ่จะค้นสาวอยู่บ้านนี้เอาเห็นคื้นมากินเนี่ยชิ้คนชิ้คนโอ้ยยังร้ายยังร้ายบ่อันนี้แค่เปลือกย่อยอ หมู่เปไล่ส่าบ้านป้าเด้ส่าบ้านป้าครับสมเอยไล่ผู้ใดก็ไล่จุนะเนาะโตอือผู้นึงเียบยับสะดาวเวะไปลสะดาวตอบกับติตมาบปน้อยบ่บเมียลงนเนี่ยก็บปน้อยบ่เมียบเนี่ยเนี่ยก็ตอบสเยตอบติตมบปน้อยอปน้อยคือนอนนํากันนอนนํากันกับบรรดาบรรดาชายโสดนอนนํากันเนาะ มาบำรุงเสาวไปโซนกันไปบ้านเสาโซนสองสหลังเนาะลบำรุงนั่นเนาะ <c oughs> โอเวลาก็สอยเลยทุกคนเลยพาทุกคนย่างเลาะบ้านกันพี่ท่านโทรถึงไปเลยนะก็หิวข้าวทุกคนเลยพาที่งานกินข้าวกินน้ำก่อน <c oughs> นำ้ำเนี่ยกินข้าวอยู่นี่ก <c oughs> ินข้าวสามัคคีมัน,นี ทีมงานเนาเมยกับเมย์มอนกับมอนสามะคีใครก็หิวทีมงานหยูดทุกมาจำเจลแก่ตาก็เก่งเรากะสาวขำมนผู้ดียวมนขนาดเลยมาตะมึงเห็นบุญตาลายเลยจุกเข้าอยู่จุกบุญแน่อ๋อเนี่ยจุกเจอจุกรอดนี่อาหารจานกินเท่ากับไม่ได้ไประห่างกินเหมือนกินแบบนี้ละ นี่ชิ้นแห้งอ่ะปลาตกกับชมหมูกินอิ่มนี่ก็ไปอ่ะผ้าไปพีน้องๆไปทะเลาะที่ยวแถวบ้านนี่มูพักเลยบ่อ่ะยังชนคนละตัวลิ้มจะป่อยไปเลยบุ่าได้ปะลิ้ไปปล่อยก่อนชิ้นนี้เอาแน่เลยชินแห้งชิ้นแห้งชิ้นนี้อิ่มๆนี่กับเม็ดโลตันลิดอันน้ำอ้อยหน้านะ ข้าวก็แซบนำเจ้าก็แซบปลาเือมเลยนะบ้านนี้ขายปลาห้าาแล้วเขเ้ามาซิ้ไก่ไก่ขนาดไม่มาข้ามาใหาเคเมาขายปลา